ครับ
หวัดดีจ้าพี่น้องจ้า
โอ้ จะเสกคาถามหาตะบัน ใครไม่ให้รางวัลให้ไก่ตัน บวมเปล่ง หน้าท้องให้ลายพลอยนมก็ห้อยตรงเตงหัวให้หนีเที่ยวเก่งเล่นปอกเด้งให้เสียเจ้ามือ
ยัง
เจ้าแม่
ยัง
โอ้ยพี่
โอ้ย
ขอบคุณค่ะ
อุตส่าห์ว่าคาถามหานิยมเจ้าเนี่ยคาถาอย่างเอา
ข้าถามมาหาพี่น้อง
มันบ่แม่นคาถามหาพี่น้องเด้บางหัน
มันมาอย่างก่อน
คาถามหาปลาไหลเด้บางหัน
ตอนสุดท้าย
ข้าถามมาหาพี่น้องอะไรก่อน เล่นปอกเด้งให้เสียเจ้ามือ
ขอ
ผู้ใดบ่ให้รางวัลให้นมเต็งผัดว่า
เออให้บ่ให้ก็บ่ได้ว่าดอกพี่น้องเอ้ยแล้วแต่พี่น้องสิหูจะควบ
เอา
ห่วย
มาพวกไว้ไว้ปั่นคอยเป็นอีเจ้าแต่ไม่ใช่
เดี๋ยวมันหมายความว่าจังไหนให้บ่ให้บ่ว่าแล้วแต่พี่น้องหูจะคว่ำ มันว่าให้มันย่อง
ย่องย่องพี่น้องจ้ะ
ย่อง
เออพี่น้องเอ้ยเป็นไงเบิ่งสบายดีไหม
ไม่สบายเขาจะมาดูคุณเหรอ
จับมือนะ
เสียงอยู่ใสเสียง เสียงอยู่ใส
เสียงยุกองสอยดาว
พอเสียงกูนี่มันอยู่ใส มันก็แหบล่องแหบล่องแต่จู
มันตากฝนตากแดดน้ำ
ปัง
อือพ่อ
อากาศเปลี่ยนแปลง
จ๋า
มันคือพี่น้องหลายแต่ละนี่
กูเห็นผู้บ่าวบ่ได้ได้จ๋ารถกูน่ะ โอ้ย
โอ้ป้า อู้ได้หอดพ่วง
ขอบคุณ อ
อู้ได้หอดพ่วงมาไล่ว่ะ แต่ว่าจะน้อยก็สิได้อีกเด้
ได้ยัง
พ่วงหลีด
อันนั้นเอาไว้ให้แม่มึงโหลด ขอบคุณมากๆสำหรับกำลังใจ
นี่ เดี๋ยว
จาก
ใช่แม่มัน
พี่สาวนอร์เวย์
นอร์เวย์
โอ้
นอร์เวย์
เบอร์เก้นเบอร์เก้น
ใช่ล่ะ
ใช่
จ้ะ
แม่มันมาดิ
เดี๋ยว
ใช่นะไม่ใช่คิด
ถ้าเจ้าเหรอ
ใส่ไม่ใช่คิดอยู่ใส่เจ้ารับได้ยุติลูกจะเป็นยัง
ฮะ
นี่ฮะมึงมือเข้มเข้ม
เจ้าเอา
มึงไปบายแม่มึงยัง
แต่เก้าห้อยปีมันนิสานแล้วก็ว่าบ่บงกูเรียน
ไม่ใช่ยังก่อนไม่ใช่ยังก่อน
ไม่ใช่คิด
ใส่ไม่ใช่คิดที่ใส่ไป
เป็นยังอีแม่ข่อยเลยล่ะ
แต่ยกมือจะบาดดูผู้ใดรับเป็นแม่ยายเบิร์ดมาแล้ว
ผู้ใดที่กล้า
แม่ข่อยอีแม่
ใครกล้ารับเป็นแม่
เจ้า เราเมบโยกแล้วก็ประกาศรับว่ามึงเป็นลูกเรา
บ่เมบจังไหนบ่เมบจังไหน
เป็นยัง
ข่อยว่ามันโกบบ้านนี่หุ่นเพิ่น เดี๋ยวนี้แม่ข่อยมันธรรมดา
เป็นยังไง
เฮ้ยถ้าหนาไปเบิดแล้ว
นี่ยังล่ะ
แก้ว
เอา
เอาลงขึ้นไปไว้แต่คือว่ายื่น
ไทยโนนสะอาดมาหลายด้วยมือนี่
ใส่ล่ะ
แมนเบิดที่ส้นพักเอาขอเสียงไทยโนนสะอาดหน่อย ฝากคนไปหาเพิ่นแม่
ฝากไปน้องทางโน้นสะอาดแน่
จ้างเรื่องหมอลำหาเบิ่งแต่บ้านอื่นหลาย พยุทธ โนนสะอาดบ้านข่อยนี่มันธรรมดา
เป็นแบบไหน
แต่กี่จ้างหมอลำมาแปดคณะเก้าคณะบุญประจำปี
บุญประจำปีโนนสะอาดนี่นะ
พ่อใหญ่ข่อยเป็นกำนัน
โอ้หลานกำนันตัวสั่น
พ่อใหญ่ข่อยย่างขึ้นไปเปิดงานตีกันจะเปิดงานในบ้านข่อย
บาดโทษ
พระเจ้าเลยเศร้าจ้าง
ว่าให้เกียรติกำนันตัววางสั่น
ให้เกียรติแล้วเนาะ
โอ
มันว่าตีพื้นแม่ตีกันไหม
้ ตีไผ่สั่น
ตีพ่อใหญ่ข่อยเลยเนาะ
วันนี้พ่อใหญ่มันนี่โซจะได้เป็นกำนันนี่เพราะมันนั่นง่ายๆเด้
เฮ็ดจังไหนได้
โอ้ยมือนึงนั่นพ่อใหญ่มันน่ะไปเที่ยวห่าง
เออ
อยู่อุดรธานีน่ะไปเที่ยวห่างอยู่หัน
ห่างบิ๊กซี่เนี่ยบอกเงี้ย
เออไปซื้อของหลายหลายเพิ่นได้ให้บัตรกำนันมา
โอ้ให้บัตรกำนันมา
ตั้งแต่นั้นเราก็ได้เป็นกำนันเลย
โอ้ยอาจารย์ขอเสียบ่ได้เป็นขอเสียบ่ได้เป็นหลายเที่ยอยู่เดียว
ตีจัง
ซื้อหลายเป็นว่าเออเป็นยังไงพี่น้องเอ้ยพูดภาษาโคราชจังหน่อยกันโคราชคนโคราชมีไหมนี่คนโคราช
มีไหมเหรอ
เออมาอยู่แถวนี้มีอยู่ดอกเนาะ
เออ
แม่ค้าแม่ขายนี่ฉันเป็นห่วงกันแต่คนหลายๆอย่างนี้แม่เอ้ยขายของดีอาจารย์ได้จิ้มเลยเนี่ย
โอ้ยคนหลายก็ขายดีธรรมดาล่ะ
บ่ได้ขาย บ่ได้ขายบ่ได้ขาย
เอาสิบ่ได้ขาย
ไปย่างไปสำรวจเพิ่งแล้ว
เป็นยังไง
หลายแต่คนซื้อบ่มีเงินซื้อของเพิ่นว่า แม่ค้านาบูดคือจังหีหมาเถ่านี่ล่ะ
เอานี่ขายของไม่ได้เลย
บ่ได้จมแผลจมแผลค่าที
เอา
ใครอยู่ใครที่บ่แพง
คือมาบอก คือมาบอกเฮา
บอกแบบไหน
นี่คนสันทัดเรื่องการขายของนี่
เอา
ขายสมงัวก็ขายมาแล้วขายกาแฟก็ขาย
โอ้มีของดีตั้งสมัย
เออ
มีคาถาดีติ
บอก
บาททอ ถ้าขายของไม่ดีนะ ให้เขาเซ็น รับรองหมดเดี๋ยวนี้
เอา
เราจะไปเก็บเงินกับใครเหรอ
ก็เช้าก็ไปหาเก็บเอากูนี่แหละผู้หนึ่งอ่ะเส้นละกูหนีไปเลยกันกูรอด101
เส้นทอดเจ็ดโลจะ40 บาทนะ
โอ้ยอย่าไปอย่างน้ำพอเขียนลูกโม่เพิ่น
นั่งละ
ไปยังไง
กูได้ยินอยู่กูไปซื้อของกูไปซื้อเครื่องดื่ม
เครื่องดื่ม
วางไหน
โอที่ขวดหนึ่งอยู่ร้าน
สมโอที
เออ
กูได้ยินมาไงหนึ่งกูก็แปลกอยู่เลย
ว่า
ไป
เอ๊ะบ้านกูเวลาเขาจุดผุเขาเรียกผุนะ
เออเขาก็เรียกผู้แล้วนะ
ตุ้มโอ้ยผุ
สารคามก็เรียกผู้
บ้านคอยก็เอิ้นผู้
โนนสะอาดก็เรียกผู้
อ้าวทำไมคนบ้านปะโคทำไมเรียกไม่คือใคร
ไม่
เอาเรียกแบบไหนเหรอ
เขาเอิ้น
พอเขาจุดผุตุ้มอุ้ยหี
เศร้าเนี่ย
เกิดมาอย่างก่อน
ว่าจะจุดผู้ตึ้ม
หี
ในวัดในว่ายันนาเกียรติปะนั่น
เอามันมาเกียรติ
ว่านาเกียรติในวัดตอนหน้าพระประธานในต่างหากครับ
ผู้ดังตึ้ม
รู้ว่าตอนนั้นพระประธานหีไม่หยาบนะ
ยังย้ำอีกในวัดในว่าเลย
เอ้าโอ้ยถามคนนี้มันหยาบ
โอ้มันหยาบมองดี
เอาจริงๆมันเป็นภาษาบาลี
บาลีแบบไหนเหรอ
ไปศึกษาดูเลย
ลองว่ามา
เออพอเห็นที่พระเขาว่าน่ะ
ว่า
อสังขหิตังอสังขหิเตอสังขหิตังอสังขหิเต หิเตหิตังเต็มวัดอยู่
เป็นภาษาบาลี
ซ้ำนั่นยังบ่พอได้พระจังว่าอยู่อีกแน่
มาจากไหน
ปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติ
ยังจำไปก็อีกว่าที่นี่
มันบ่แม่น
คนละ อยู่แล้วความหมาย
นี่
เพราะฉะนั้นผู้ใดเห็นหียกมือไหว้เลย
แน่ ยังย้ำอีกเรื่องประเทศนี่ไหมเอา
เออนี่จังสี่เด้อข้อยสิบอกเด้อ
แบบไหนครับ
หัวก็ขึ้นพ่อเมื่อกี้เนี่ย
ขึ้นพ่อแบบไหน
ว่าอย่างแม่
ขึ้นพ่อว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย
ใช่
เขาจะมาจ้างเลยนี่ไหม
เดี๋ยว
นี่เอาอันนี้แหละจ้างรถนี่มัดจำไว้เลยเนี่ย
อย่าฟ้าวจ้าง
ยัง
ไอ้คอยปวดผู้คอยแน่
มึงจะปวดยัง
เนี่ย
คอยกดดันหลาย
กดดันเรื่องหยัง
ทำไม
กดดันน้ำกองสอยดาว
ไหนล่ะ
เบิด3,000 3,000
มีแต่ว่าไงเลยครับเห็นว่าเตียงเห็นแต่แคว่ามีแต่งามๆครับ
คอยไปเบิด3,000จับได้แต่เบอร์3กับเบอร์2ได้มีแต่ห้อนกับสันไล
เอา
ห่วย
มันก็ดีตัวมันได้แม่
เอา
มันก็เอาบุญเขาว่าเขาจะไปเอารถเก๋งมาให้มันก็เก่งตายตัว
แม่
ของใหญ่ๆอยู่
พัดจักบาทพัดจักบาท
บาทละ20
เออคือจังขมอดมา
ถ้าจะเอารถเก๋งมาก็เก่งตายทันทีกันว่า
คอยจับขึ้นมาอีกเจนึงเดี๋ยวสุดท้าย
ได้ ว่าไง
เบอร์ 0รถ
เออ โอ้โหจักรยานหรือมอเตอร์ไซค์เหรอ
ว้าย รถเก๋งดิ
รถดี
แม่มึงดีก่อนเอาไปใส่แขน
เต็มรถบาทอยู่หัน จะเอื่นกูแล้วกูสิหลงพวกเรา
เล็กน้อยเล็กน้อย
ผู้ใด
เว่อร์ยุคปั่นเซียวโลดเว้ย
เอาก็หูจักเจ้าหูจักกันนี่แหละ
แฟนคลับข่อยได้นี่
นี่
แต่กี้ข่อยก็คือมันนี่ล่ะลอยเป็นกระเทยอีแม่สั่งสั่ง
แม่คิดเนี่ย
เอาตัวเป็นกระเทยจีล่ะ หรือไม่ได้เป็นยังไง
เออดีแล้วมึงอย่าเป็นเด้อกระเทยเด้อ
เป็นยังไง
เกิดบ่เบิดซ่าน กูสั่งสั่งกระเทย
เป็นกระเทยก็ดีเป็นหยังก็ดีเหมือนนั่นแหละว่าจะเป็นคนดีของสังคม
แม่
แมน
แม่นบัดนี้
อันเท่าเอาใส่ต่อยุดไปใส่ละ
ทางนี้เดี๋ยวนี้
ไหวเอาจังไหนคอยว่าจะมาจ้างนี่
นะ สาวหน่อยเป็นแพงเอาเมื่อไรล่ะครับ
มี30 มื้อเนาะเอามือใดก็ได้ที่มันเป็นมงคลอีละเอามือใดดีวะ
เอามือฉลองการเป็นกะลีของแม่ข่อยนี่ไหม
เอาอีกแล้ว มึงไปบอกเขาอย่างนี้
วันที่34
มันบ่มีหรอกครับเอาอะไรเดือนหนึ่งมี31 มือหรือ 30 วัน
เอาข่อยจะเอา 34 แหม
เอาจังสี่ปี68 67 68เนี่ยจากมกราถึงเมษาเต็มแล้วครับ
ว้ายตายแล้ว
มีวงสองเท่านั้นที่สี่
ฮะ วงสองอีก
แม่กำลังเห็นครับนักร้องมอดิชันมาเขาแรกอายุ16
บ่
17 ปี
เอาเสี่ยวสาวน้อยแต่ยังว่าเขาซาบามวนคืออย่างนี้
ฮะ
แม่ข่อยแล้วก็มา
เอาเรียนที่วัดจอมศรีนี่ก็เรียนบ้างนี่
ลำเลียงจำปาสีต้น
นี่แหละครับเรียนที่วัดจอมศรีเรียนมาแล้ว
นางเอกออกมาแต่ก่อนนี่
เออ
พระเอกวัดข่อยมากหลาย
วัดศิวดล
วัดศิวดลเลยไหม
เล่นเป็นพญาจุลมณี
ผู้เราไปสีดนาดีๆอย่างเงี้ย ร้อนๆนั่นไม่นาก็ตุ๊กตาเนี่ย เราสิล่ำเป็นพญาจุลมณีเด้
แมนครับ
เป็นพระเอกเป็นพ่อใหญ่
มักเท่าไหร่
แมน
เออ
บาดนี้เราสิมีเมียเด้
เออ
เมียผู้แรกนะแม่เมียเราสิชื่อว่าอีนางอาคีเด้อยู่ในเรียง
เออสู้สายใยเหรียญสู้สายใยเหรียญ
สุดท้ายยายเหรียญเป็นนางอาคีบาดนี้
เออ เออ
เกิดห้อนเลี้ยงในแห่งสกุลตาย
ผู้ใด
อยู่ในเลี้ยงในบ้างอะไร
พญาจุลมณี
พญาจุลมณี
กูว่ามึงเล่นเองสบาย
ไปว่าสิวางสิล่ะ
มึงจะมาจ้างเขาให้หยังมึงจะมาหูข้าปั่น
กูจังที่ท่านไปวัดตลอด
เอาจังสิจ้ะแต่ยังว่าอยากเบิ้งแต่ยังสมมุติให้ฟัง
อยากเบิ่ง
เอาพระเอกวัดเด้อ
อยากเบิ่ง
เอาออกมา
เอาตอนไหน
วงสองกับวงสอง
ฮะ
บอกเอาวงสามพระเอกวัดก่อน
วัด
วงสองอย่าเป้าไปจ้างไร
ตกลงกันได้ไปตกลงกันได้ไปตกลงกันได้ไป
เอาวงนี่ล่ะ
โอเค
จำปาสีต้น
เอาจากไปที่ต้น
พระเอกวัด
เอาไปอีกวัด
เอาตอนผ้ากอง
เอาปากกามาลูกมาวัดมาเอาตามใจเจ้าภาพแต่ว่าเบิ่ง
บักลานี่เด็กน้อยเด้
แล้วจ้างเลย
นี่ละมองคอยมาก
ว้าย นี่ที่พระเอกวัด ศิวดล มันแมนบ่ล่ะว่ามัน
สมาคือจังซุ่มสิไปหาสีดจางวดเถอะบ่ ปาด เปิดแล้วไม่บอกผี
แม่สวัสดีครับวัดไหว
โอ้โหวัด
วัดวาย
พระเอกวัดอีหลีตีนี่
เสริมดังมาใหม่ต่ะ
ครับ ผมวัดศิวดล
โอ้ปาดโอ้ยประทับใจ
ครับแม่
โอ้ โอ้เหี่ยวสู
ผมเลยล่ะวัดศิวดล
ปาดงานหลายติลูก
ครับ
สักตะเกียบสุดนั่นน่ะ
ผมมีเวลาครับงานมีทุกมือ
คือหูจัก โอ้ย
เฮ้ยพระเอกวัดอีหลีติลูก
ครับ
แม่มัก
มักล่ำเรืองใดครับ
จำปาซีต้น
ผมสิล่ำจำปาละครับ
ล้ำขึ้นล้ำขึ้นเอาตอนผ้ากองเด้อ
เอาตอน
ตอนไปพ่อกวงกันไหม
ครับ
เป็นกวงเลี้ยงขึ้นไปพ่นไปเห็นกองกันไหมเอาตอนนี้ละล่ะ
ครับ ครับครับ ครับว่าสิล่ำตอนนี้ล่ะครับ
แต่ว่าต้องพากองสักวันเด้ พากองนี่ออกมานั่งเอกสิบูจากกองมา
ครับครับ
นั่งเอกสิลงจากโพ้นมาโตสิมานั่งเอกเอาตอนนี้แล้ว
ครับเอาตอนนี้ล่ะครับ
แต่ว่าสิคุ้มทหารสักวันเด้บัดนี้เมื่อได้เห็นกวางแล้วแม่นบ่ตัดสร้างให้ทหารมาไปไล่กวางให้เฮาทหารไปว่าได้ได้ลูก
เนาะ
ครับ
ทหารไปว่าได้โตได้ไปเองจุนมันนี่ไปเองบัดไปเองแล้วไปพ่อกองเลยสิได้พากองเอาตอนนี้ลูกเอาตอนนี้
ครับ ครับแม่ว่าสิล่ำตอนนี้แหละ ครับผมสิล่ำตอนนี้ครับ
นั่นล่ะแต่ว่าอย่าลืมนะลูก โอ้ยเฮ้ยมันเป็นจีสอนยังก็รอกันเนี่ยทางว่า จีสอนว่าที่หยังแม่ว่าจีรับสากนี่ล่ะว่าสิพากองนี่ล่ะแม่ โอ
มึงนั่งอ้ยู่ซื่อ
แม่ก็ย่านลูกลืมเนาะ
ลืมจังไหนกันอยู่ในใส่นี่ สั่งไว้ ผมวัดศิวดลเนี่ยครับ
ๆเออหูแล้วล่ะ
พากองเด้อลูก
ไม่
สิผ้ากองอะไรวะ ดาบที่ฟันข้อดิ
และแฟนจ๋าแฟน
เออก่อนนี่ละครพระเอกวัดรับกันมา
และแฟนมาหลายอย่างแน่นจนล้นหลามในสนาม
อุ้ยเสียงแท้เสียงดีมาแต่เหลียกไก่ผมเล่นเห็นไหม เสียงดีค่ะเฮ้ยมากอะไร
ขอบคุณแม่
โอ้ยมาล่ำ
เอาตอนไหนก่อน
เอาตอนพากองไหมลูก
ตอนพากอง
พากองนางเอกจีบวกจากกอง
เดี๋ยวสิพากอง
พากอง
แต่ว่าก่อนสิพากองเนี่ยยันพาหมาออกก่อนอยู่
หมาอยู่ใส่ครับ
หมาอยู่ปากมันนี่แหละ เกินมามันสอนจนกูสิหลงเรื่องล่ำเรื่องเล่นมานี่เนี่ย
จักเป็นกูเว้าทำไม
จุลมณี สิไปพอกอง แม่นบ่ สิเอาตอนพากอง
นี่พระกูว่ารู้ไปยังมาถามกูอยู่
อยากฟังมองนี่แม่นบ่
อยากเห็นพากอง
มาบัดนี้ จุลมณีเจ้าเหลียวเห็นกล้องหน่วยบอกใหญ่ พี่น้องเอ๋ย จุลมณีกสิได้
เดี๋ยว ประกอบนี่ทั้งรับทั้งตดโห เอา
กูว่ากองมันระแวงระแวงแล้วมันยานลงบ่ได้หรอก
เดี๋ยว จุลมณี พระเอกว่า
หยังครับ
กองอยู่ในเลี้ยงสาวหน่อยก็เจ้าเล่นคือว่าเป็นหน่วยจังซี่
อุ้ยอันนั้นกอง
อันนี้แม่นยัง
อันนี้มันกองไฮโดรลิก อันมวยจังสันกองเพี้ยนอยู่ในวัด
แต่ว่าปทุมมาสิอยู่ในกองเลย
ปทุมมาอยู่ในกอง
แต่ว่าอยู่ในนี่กวนบ่เป็นปทุมมาเลยนี่
บ่เป็นปทุมมาสิแม่นหยัง
ฉี่ล้วนๆ อุ้ยมีหอดไข่กอง
เขาสมมุติ
โอ้ตี
อีเป็ดนี่
พากอง
อากองแม่บอก พี่น้องเอ๋ย
กองแต่ที่มันคือคนป่วยยืน
จะต้องไหลเลย
โอ้ยน้อง ในตอนนั้นปทุมมานาน้องเมียแพงหัวนา
พากองเนี่ย
คือจากสายแน่นนั่นดาวจองเขามาหา ปทุมมานงไว้สิปลอดภัยในตอนนี้
พาตลาด
เอาอย่าขยับทีละกองก็ได้
สิพากองเนี่ย
สายตามองไปริมทาง
พากองเนี่ย
พ่อตะหวานรถสมิน
หนีหนี จังสี่แล้วมึงจะมาหากวางหากวางมึงเออฟาดปากเลย
นั่นผู้ใด
ผีบ้าก็อยู่ส่วนผีบ้า ฟาดไปได้นี่ หนี
เอามันเป็นนางเอกมาเป็น
อาบาพากองลูกพากองพากอง
ถามมากันไม่เป็นไผ
บอกมันผีบ้าผีบ้า
ผีบ้า
สายตามองไปริมทาง พ่อตะหวานรถสมิน
หนีหนีแม่
นี่ยัง
หนีมึงจะมากวนหมอลำเขา
นี่ยัง
มันสิบ่แล้วงานเขา
มันแต่งตัวมาแล้ว
อยู่เออ
หยัง
มึงจำกูไม่ได้บอก
เอา
กูสิจำนะมึงติแต่มึงยังจำเจ้าของบ่ได้
ผีพ่อกันบ้าน
นี่แหละออมแอมน่ะ
โอ้ยอัศวะออมแอมถอนนางเอกสาวน้อย
มาแล้ว กะ
โอ้ย
จี้กะช่วยสวยหรอก สุดท้ายกูแค่เครื่องสำอางก็เลยกินจังที่
โอ
เดี๋ยว้
ยเนาะ
มันเล่นเป็นตัวใดถามมันดู
มาคืออะไรแต่ ฮะ
มันเล่นเป็นตัวใด
ฮะ
รักมันเล่นเป็นที่มันนางเอกเพราะขันแต่งตัวจังสั
เล่นเป็นหยังนี่
ฉันเล่นเป็นประชุมม้าค่ะ
ปทุมมา
ว่า
กูก็บ่เบิ่งแม่มันล่ะ
ใช่อ่ะ
ไปพี่น้องเมียกันสิปทุมมาจังสิ เศร้า
มึงมานี่ก่อน
เมียง
กูเห็นแล้วกูขึ้นพ่อนี่วะ
อีเดีย คุณพ่อยัง
งานวัด โอ้ยปิดท้องลูกนิมิตสัว
เอา
คือนี่
เอาพุทธศาสนิกชนทั้งหลายวันนี้มาทำบุญทำกุศลกันที่วัดนี้นะครับทำบุญทำกุศลแล้วเกิดชาติหน้าชาติใดจะได้หล่อได้รวยได้สวยเงินทองไหลมาเทมาเหมือนน้ำคงคามหาสมุทร
คือนี่ แตงโมนะคะแตงโมแตงโมของเรามาจากอำเภอเขาสวนกวางค่ะมาจากบ้าน คำ บ้านบึงบ้านเหล่าเสือโก้แตงโมเราผ่าออกมาแดงจืดปลาหมึกนะครับปลาหมึก
ไหลอยู่ไม่หยุดไม่ขาดสาย ปิดทองฝังลูกนิมิต แตงสำหรับ
ลูกนิมิต
ใหม่สดจากทะเลครับ 3 โลร้อย
แตงโมของอาตมาก็ผ่าดูข้างในที่แดงแจ๋
โลละ40 บาท3 โลร้อยปลาหมึกครับปลาหมึก 3 ขีดร้อย
ลูกนิมิตของอาตมานี่3 โล 100 เลยโยม
สดจากทะเลครับ
มึงไปขายไกลๆกูเนี่ยนะ
โอ้ย
อะไร
หมด
โอ้เดี๋ยว
หยุด อีสันดานหมา
มึงหันหลังมาหากูสักวัน
เมียง
พ้นแม่มึงจะมีหนาสองทางบาท
หน้าพ่อแต่กูหัวล้าน
ตะงอน อ้าว ทำไมตะงอนมึงไปอยู่ทางหลังล่ะทำไมไม่ขึ้นคน
ยะ พูดเป็นแม่กันที่ไหนตอนไหนกูทำกูรู้
เอา
คันกูไปเห็นร้านขายนกกระทากูไปซื้อกินเลยนี่ คือนกกระทาย่างบะซุกนี่แหละ
พาของพาของโอ้ย
หมด หมดหมด
เดี๋ยว
เอ็ดหยังกูไงเกลียดกูแล้ว
โอ้ย ไม่
ว้า
เดี๋ยวว่ากูไป
ปวดมากเลย
เดี๋ยวผู้ใดมา
กูก็ยอมซื้อๆจะมาเครียดนะตัว
โอ้ย โอ้ย
กูยังบัง
โอ้ย
หัว
แม่ที่เอาสีถอดโอ้ยปูปลา
แม่กูบักเนี่ย
เป็นผู้ใด
เอาละ มึงสิหมุนพอหมุนแม่ยังก็รอด
กับผมจ่าเอกตำรวจ ตรีรับหน้าที่ รักษาความสงบ สู้ไปแย่งกันวัน
แม่ง
ฮะ
กูยี่ข่าวนี่
สู้ไปแย่งกัน ฮะ
โอ้ยตำรวจ
มึงตี
ตำรวจหอ
ผู้ให้แท้
เนี่ย
มึงตีอีหนึ่งอ่ะ
เอาเงาะบักเงาะมึงสิมาอีจะได้กูรุ่นพอมึงกูเด้
ถ้าข่อยก็จะเอินเจ้าแม่คือเอา กา